วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นพระอารามหลวงที่สำคัญแห่งหนึ่งในยุครัตนโกสินทร์ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่สามได้ทรงสถาปนาขึ้นใหม่ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า โดยเมื่อแรกสถาปนาวัดนี้เรียกกันว่าวัดใหม่หรือวัดบน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า วัดใหม่หรือวัดบนว่างเจ้าอาวาส พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงอาราธนาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็น สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎสมุติเทวาวงศ์ ซึ่งในขณะนั้นทรงผนวดเป็นพระภิกษุประทับณวัดสมราย ให้เสด็จมาอยู่ครองโดยทรงพระกรุณาโปรดให้เสด็จโดยพระบวนเรือเหมือนอย่างแห่เสด็จพระมหาอุปราช และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระปั้นยา ถวายเป็นพระตำหนักที่ประทับพร้อมทั้งท้องพระโรง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาครองวัดแล้ว ได้พระราชทานนามว่าวัดบวรนิเวศวิหาร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงเป็นเจ้าอาวาสพระองค์แรกของวัดบวรนิเวศวิหาร มาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมวัดรังสีสุทธาวาสซึ่งตั้งอยู่ติดกัน และมีสภาพทรุดโทรมเข้ากับวัดบวรนิเวศวิหารและเรียกส่วนที่เป็นวัดรังสีสุทธาวาสเดิมว่าคณะรังสี ภายในบริเวณวัดบวรนิเวศวิหาร มีสิ่งสำคัญทั้งทางด้านปูชนียวัตถุและปูชนียสถานอันเกิดจากการสร้างสรรค์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนับแต่เสด็จมาทรงครองวัดนี้ อาทิ พระอุโบสถ ซึ่งมีมาแต่แรกสร้างวัด ทรงตกแต่งด้วยงานสถาปัตยกรรมและจิตรกรรมอันงดงาม หน้าบันพระอุโบสถประดับด้วย ตราพระมหามงกุฎพระขันรองพานสองชั้น ภายในเป็นจิตรกรรมแบบตะวันตกที่แสดงปริศนาธรรม และยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาประธานคู่คือพระสุวรรณเขต ซึ่งเป็นพระพุทธปฏิมาประธานองค์เดิม และพระพุทธชินสี ซึ่งสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพอัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก แล้วประดิษฐานไว้มุกหลังพระอุโบสถ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงอัญเชิญเข้าประดิษฐานเป็น พระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถดังที่ปรากฏในปัจจุบัน พระเจดีย์เป็นทรงลังกาตามแบบพระราชนิยม ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระวิหารซึ่งประดิษฐานพระศรีศาสดา และพระสายยา พระพุทธรูปปางสายญาติสมัยสุโขทัยที่งดงามและหาชมได้ยาก พระวิหารเก๋งภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของท่านผู้ครองวัดบวรนิเวศวิหาร นอกจากความสำคัญทางด้านปูชนียวัตถุและปูชนียสถานแล้ว วัดบวรนิเวศวิหารยังเป็นพระอารามอันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่เสด็จออกทรงผนวด และเป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงผนวดอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นที่เสด็จสถิตของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า สมเด็จพระสังฆราชเจ้า และสมเด็จพระสังฆราชอีกสี่พระองค์ จากความสำคัญดังกล่าวประกอบกับเนื่องในโอกาสครบสองร้อยปี วันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ผู้ครองวัดบวรนิเวศวิหารพระองค์ปัจจุบัน จึงทรงดำริให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดบวรนิเวศวิหารครั้งใหญ่ทั่วทั้งพระอาราม เพื่อถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ผู้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่วัดบวรนิเวศวิหารทุกพระองค์ รวมถึงเป็นการถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบวรราชเจ้าผู้ทรงสถาปนาพระอาราม และถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระบูรพาจารย์ และบูรพาจารย์ผู้ทรงสร้างความเจริญสถาพรแก่พระอาราม ตลอดจนเป็นการอุทิศส่วนกุศลแก่ท่านผู้ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระอารามนี้ในด้านต่างๆได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการบูรณปฏิสังขรณ์วัดบวรนิเวศวิหารขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการบูรณปฏิสังขรณ์วัดบวรนิเวศวิหารไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ โครงการบูรณปฏิสังขรณ์วัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้ดำเนินงานต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และบรรลุผลสำเร็จครบถ้วนตามโครงการ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ซึ่งตรงกับวาระครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี วัดบวรนิเวศวิหารนับแต่วันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาทรงครองวัด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ดังนั้นโครงการบูรณปฏิสังขรณ์วัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ จึงได้จัดงานสมโภช หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีวัดบวรนิเวศวิหารขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ และเพื่อประกาศพระราชคุณูปการพระมหากรุณาธิคุณและพระเกียรติคุณของทุกพระองค์ทุกท่านที่มีต่อวัดบวรนิเวศวิหารให้เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนและเป็นที่ปรากฏในสากลตลอดไป